Oh, don't you wanna save me?
สวัสดีครับคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตแบบรวดเร็วฉับไวของข่าวคราวและกิจกรรมดีๆ ซึ่งวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปยังงาน S เปิดประสบการณ์ซ่าจัดเต็มกับกิจกรรมสุดขั้ว เอาใจสาวกอากาเซ่แฟนคลับ ก็อตเซเว่น ตัวจริง ในงาน I Got S I Got seven ที่ จี เอ็ม เอ็ม Live House at Central World งานนี้นอกจากสาวก ก็อต เซเว่น จะได้ฟินกับ Movie Preview ของ ก็อต เซเว่น First Fan Party in Bangkok White Day First Date และภาพสเต็ปแดนเท่ๆของทั้ง เจ็ด หนุ่มจากคอนเสิร์ต จี ที เอส Star Tech มาให้ชมกันแล้ว ยังได้นำภาพคอนเสิร์ตสุดซ่าจาก ก็อต เซเว่น First Concert Fly in Seoul มาให้ชมกันแบบ Exclusive ที่แรกก่อนใครอีกด้วยครับ พร้อมจัดเต็มให้ลุ้นบัตร ก็อต เซเว่น First Concert Fly in Bangkok สิทธิ์ Hi-Touch พร้อม photo group และของรางวัลอื่นๆ รวมกว่า สามสิบ รางวัล เรียกว่าซ่าซี้ดโดนใจสาวกอากาเซ่ตัวจริงกันไปเต็มๆสำหรับใครที่พลาดงานนี้สามารถไปร่วมกิจกรรมสุดซ่า และลุ้นของรางวัลสุดซี้ดได้ที่บูธ S ในงานคอนเสิร์ต ก็อต เซเว่น Fly in Bangkok วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มิถุนายนที่ Impact Arena เมืองทองธานี สามารถติดตามรายละเอียดประสบการณ์สุดซ่าแบบนี้ได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอส โคลา